วันนี้แอดมาพร้อมกับคลิปปริศนาค่ะ ที่ทำให้ Blink inter ว้าวุ่นใจกันใหญ่เลยนะคะ ก็ได้ยินเสียงน้องลิสเนาะแล้วก็ถามกันใหญ่เลยละค่ะว่า เอ๊ะ น้องอยู่ที่ไหนทำอะไรนะ หาคนแปลใหญ่เลย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ที่แอดรู้สึกว่ามามันได้เปรียบเหลือเกินนะ <laughs> ไม่ใช่อะไร น้องพูดภาษาไทยนะคะ ว่าแต่คลิปที่ว่าเนี่ยแหมทำไมแต่ละคนหาคำแปลกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ เห็นบอกว่าน่าจะมาจากเอ่อเมเนของเหล่าสาวๆนะคะ โพสต์แล้วก็ดันบังเอิญนะ มีเสียงของน้องลิสหลุดมาแบบนี้นะ
ยังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่
เอ๋เหมือนจะได้ยินเสียงคนสวยแว่วๆแล้วนะคะ แต่ว่าเบาไปหน่อยหรือเปล่าอะเดี๋ยวแอดเพิ่มเสียงให้ฟังกันแบบชัดๆระดับ เอช ดี ไปเลยค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่ ยังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่
พูดได้คำเดียวค่ะว่าได้ยินเสียงก็อยากจะเห็นหน้าอีกแล้วนะคะ แต่งตัวยังไงอยู่ เออ อยากจะรู้จริงๆนะ อยากเห็นเลยเต็มๆสองตานะคะ แต่ที่แน่ๆรู้แล้วว่าน้องอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยเสียงบอกว่ายังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่นะคะ โคโลนของเยอรมนีนั่นเองนะจ๊ะ ยังอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนนะ ยังไม่ได้ move ไปไหนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะไปเดินเล่นกันด้วยนะ แล้วก็อีกเสียงหนึ่งน่าจะเป็นเสียงออนนี่จีซูนะคะ ถ้าฟังไม่ผิดก็น่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ ซึ่งถ้าให้เดาก็คือหนูลิสน่าจะกำลังคุยโทรศัพท์นะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าคุยกับใครนะ ในใจแอดนี่ก็มีคนเดียวนะ เต็มหัวใจเลย คิดว่าคุยกับคุณแม่จิตทิพย์นะคะ ก็รายงานว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ คิดว่าใช่นะคะ ฟังจากการคุยเนี่ยเป็นแบบ สบายๆอะไรแบบนี้เนาะ ก็ต้องเป็นคนไทยแน่นอน เพราะพูดภาษาไทยเนาะ จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นคุณแม่ หรือว่าจะเป็นครอบครัวยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆคือชื่นใจมากเวลา lisa พูดภาษาไทย แล้วดูสิใครมาแซวลูกสาวเป็นลูกครึ่งไม่จริงนะคะ พูดไทยชัดมากนะ นอกจากนี้นะคะ ก็เราเนี่ยฟังออกว่าน้องอยู่ไหน หลายคนบอกชอบมากนะ ฟังบ่อยๆ lisa พูดไทยบ่อยๆ ชอบ ในขณะที่ Blink inter ก็หัวหมุนค่ะแบบ ชีเซตอะไรจ้า เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ คราวนี้ใครที่ฟังออกก็ต่างไปแปลค่ะ แหมล่ามเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ ภายในเวลาแวบเดียวจริงๆ ก็ไปบอกว่าน้องอ่ะก็บอกว่ายังอยู่ที่เมืองโคโลนะ ยังไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ที่นี่ โอ้ หลายคนก็พอฟังออกแล้วก็อ่ะสบายใจนะคะ ก็เชื่อว่าคงมีไม่น้อยค่ะ ถึงขั้นไปตั้งใจ เรียนภาษาไทยกันอีกแล้วนะ ตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียว มีคนพูดภาษาไทยได้พอ lisa เยอะมากนะ เออ ถ้าเราลองประกาศหาชื่อดูว่ามีใครบ้างคะอะไรอย่างนี้นะ เชื่อว่าเยอะจริงๆนะ คนที่น้องแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เรียนภาษาไทยด้วย ให้เรียนภาษาเกาหลีด้วย เออ มีจริงนะคะ ส่วนหลายคนอาจจะแบบแอดน้องแอบหนีไปเที่ยวไหนนะคะต้องบอกว่าอื้อหือฟินจริงๆ อากาศอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่เยอรมันใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยเขามี market เยอะมากนะ เป็นตลาด outdoor สูดอากาศบริสุทธิ์หนาวๆกันแบบนี้ไปเลยนะคะ ที่น้องอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตลาดที่โด่งดังที่สุดในประเทศของเขาด้วยนะคะ คราวนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสพอดีที่น้องไปเนี่ยเท่าที่แอดไปดูเนี่ยเขาจะจัดงานตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน แล้วก็บางปีก็จะจัดยาวไปจนถึงธันวาคมเลย เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งอย่างแน่นอนไปเล่นกันอย่างแน่นอนนะสำหรับสี่สาวนะคะ ก็ เขาบอกว่าบรรยากาศจะสวยมากๆเลย ก็คือจะแบบจะขายของที่ระลึกของเก๋ๆบูธจัดเป็นไม้มีเป่าแก้วมีนู่นมีนั่น แล้วก็ของงานฝีมือเยอะมากนะคะ ซึ่งน้องลิสของเราเองเนี่ยก็ ชอบอยู่แล้ว เออ อะไรแบบนี้นะคะ คือแอดเคยไป เยอรมันอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปโคโลนเนาะ ไปเมืองอื่นอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ไปช่วงคริสต์มาสด้วย ก็เลยแบบโอ้เสียดายจังเลย ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เออ ไม่เป็นไรนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาเมาๆกัน ส่วนใครเคยไปอันนี้ใช่หน้ามหาวิหารโคโลนหรือเปล่า ลองมาบอกแอดหน่อยสำหรับคนที่เคยไปช้อปปิ้งเลย คิดว่าน่าจะใช่เนาะ เออ ประมาณนั้นนะคะ นี่แหละอะไรประมาณนี้นะ กับบรรยากาศ ล่าสุดที่แค่เสียงแบบกี่วินะ ยังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่โคโลนอยู่ เจ็ดพยางค์นะ กับอีกกี่วิอะไม่ถึงสิบวินะ แต่ทำให้เป็นประเด็นกันได้นะคะ ว่าเสียงน้องแน่นอนอยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะ เสียงแค่นี้นี่คือตามหากันให้ควักแล้วจริงๆ ก็อย่างที่บอกได้ยินเสียงก็อยากจะเห็นหน้าแล้วด้วยความคิดถึงนะคะ แล้วแต่งตัวน่ารักเบอร์ไหน โชว์ตัวเดี่ยวนี้เลยนะอ่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมาเมาส์ใหม่นะคะ ชอบเวลาสาวๆแบบอยู่ outdoor อยากเห็นเนาะพี่ซูทำ vlog สักทีนะคะ พวกเราจะได้เห็นนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนมีอะไรมาเมาท์มอยกันนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็นพวก การติดต่อสื่อสารอื่นๆ เป็นข่าวสั้นๆ เร็วๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของบงแอดยังมีไม้แอดมีเสื้ออะไรบ้าง ติดตามในโพสต์ชุมชนไว้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาลงจะได้แบบอัปเดตจะได้เห็นกันก่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโอ้เพิ่งเห็นแอดหมดอีกแล้วอะไรอย่างงี้ แอดไม่ผิดนะ ต้องตามกันไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า